สวัสดีค่ะทุกคนคะขอต้อนรับสู่ช่อง TheMadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ เนื้อหาของเราในคลิปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการ collab ของไอเดนนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเกมที่มีชื่อว่า Project Zero นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เราน่าจะคุ้นหูกันดีมากกว่าค่ะ ก็คือ Fatal Frame 2 Crimson Butterfly นะคะ แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ที่เราจะไปรับชมคลิปนี้กันนะคะ ก็คือโปรดฟังหูไว้หูด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ค่ะ มันจะมาจากการคิดวิเคราะห์แล้วก็การคาดเดาของเราเท่านั้นนะคะ มันไม่ได้มีอะไรการันตีเลยค่ะว่าไอ้ทั้งหมดที่เราพูดมาเนี้ยมันจะเป็นเรื่องจริงแต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นแค่ขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยเปิดฟังเอาค่ะเพื่อความสนุกเท่านั้น อย่าไปเผยแพร่มั่วๆนะคะ ว่าเนี่ยเป็นข่าวจริงค่ะ ย้ำนะคะว่ามันเป็นเพียงแค่การคาดเดาของเราเท่านั้นนะคะ รวมไปถึงแล้วเนื้อหาในคลิปนี้ค่ะ ก็จะมีการ spoil เนื้อหาในเรื่องเกมของ Fatal Frame 2 ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาถกเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีหรือไม่ก็ข้อมูลต่างๆค่ะว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะมีโอกาสเป็นตัวนู้นตัวนี้มากกว่าในการ collab ครั้งนี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ แต่อย่าพิมพ์คำหยาบนะคะ ขอร้องค่ะ อย่าพิมพ์เลย การพูดคำหยาบมันไม่ใช่เรื่องดีนะคะ ที่สำคัญคือมันเอาออกคลิปไม่ได้เลยนะคะ เรื่องของเรื่อง เอาละเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาพูดเกี่ยวกับเนื้อหาในคลิปของวันนี้กันเลยก็แล้วกันนะคะ ก็คือเกม Fatal Frame 2 อะค่ะ มันเป็นเกมที่ใช้กล้องสู้กับผีนะคะ ในเครื่อง PlayStation 2 อะค่ะ บอกเลยค่ะว่าเกมนี้เก่ามากแล้ว แล้วก็โดน reboot มาหลายภาคอยู่ มั้งถ้าจำไม่ผิดอะยังจำสักภาค5ตอนนี้ที่จำได้แม่นอะมี reboot มาแล้ว บรรยากาศในเกมก็จะออกแนวหลอนๆหน่อยนะคะ แล้วก็ฉาก cutscene บางฉากค่ะ มันก็จะทำแบบเป็นภาพขาวดำ เป็นการย้อนระลึกแล้วก็เรื่องราวต่างๆอะค่ะ เพราะว่าในเนื้อเรื่องนี้นะคะ มันก็จะอยู่ในหมู่บ้านร้างค่ะ ที่เต็มไปด้วยวิญญาณอาฆาตของชาวบ้านเต็มไปหมดเลย ใครที่ชอบเล่นเกมผีแบบพวกแนวหลอนๆอะไรประมาณเนี้ย ก็น่าจะชอบเกมนี้อยู่ค่ะ คือแบบใครชอบเล่นเกม Silent Hill มาเล่นเกมนี้ก็น่าจะโอเคอยู่แหละ เพราะอย่างน้อยเราก็ใช้กล้องสู้กันได้นะ เนื้อเรื่องคร่าวๆของในเกม Fatal Frame 2 นี้นะคะ ก็มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าในหมู่บ้านมินาคามินะคะ มันจะมีประเพณีหนึ่งนะคะที่แปลกประหลาดอยู่สัก2แบบได้ แต่มันมีสาเหตุอยู่นะคะ ที่เขาต้องมีพิธีกรรมแปลกประหลาดอันนี้เอาไว้ค่ะ เพื่อป้องกันนะคะไม่ให้หลุมนรกหรือไม่ก็หลุมนรกอเวจีนอะไรเนี่ยแหละค่ะ มันเกิดอาการอาละวาดแล้วก็ออกมาทำร้ายมีผู้ผีวิญญาณมาทำร้ายคนในหมู่บ้านจนหมดนะคะ คือมันเป็นการป้องกันเพื่อทำให้หลุมนั้นนะคอยสงบเข้าไว้ ซึ่งพิธีประเพณีที่มันพูดถึงนะคะ ก็จะมีอยู่2แบบนะคะที่เราจำได้ก็คือแบบแรกนะ จะเป็นพิธีที่เรียกว่าคุซาบิอะค่ะ มันเป็นพิธีกรรมที่เหยื่อค่ะจะถูกทรมานแล้วก็โยนลงไปในหลุมนรกอเวจีน่ะ ตอนแรกพิธีนี้มันก็ใช้ได้อยู่นะคะ โดยมันจะเป็นคนจากในหมู่บ้านค่ะ ไม่ก็ใช้นักท่องเที่ยวมั้งถ้าเราจำไม่ผิดอะ แต่พอนานวันเข้านะคะ ไอพิธีกรรมเนี้ยมันก็เริ่มไม่เป็นผลแล้ว พวกเขาจึงต้องหาวิธีอื่นมาแทนนะคะ โดยใช้พิธีที่2ที่เราพูดถึงกันนี่แหละ ก็คือพิธีกรรมนี้จะมีชื่อว่า พิธีการสังเวยสีชาติค่ะ มันเป็นพิธีที่จะให้แฝดนะคะเขาทำการสวมชุดกิโมโนสีขาวแบบขวาทับซ้ายนะคะ แล้วไอการผูกแบบขวาทับซ้ายเนี่ยมันจะสื่อถึงคนตายด้วย แล้วพอผูกกิโมโนอย่างนั้นเสร็จอะเขาก็จะให้เรา ผูกเชือกสีแดงไว้ที่เอวของเด็กผู้หญิงแฝดพวกนั้นนะคะ แล้วก็ให้ไปอยู่ในแท่นหินที่ทำพิธีค่ะ จากนั้นก็ให้ทำการแฝดน้องค่ะ บีบคอแฝดพี่ที่เป็นเครื่องสังเวยจนเสียชีวิต แล้วก็ให้ชาวบ้านโยนศพของแฝดพี่อะค่ะลงหลุมไป หลังจบพิธีกรรมนี้นะคะ ตัวแฝดน้องค่ะเขาก็จะมีรอยมาร์คสีแดงค่ะ เป็นรูปผีเสื้ออยู่ตรงที่คอ แล้วก็ทำหน้าที่ดูแลหมู่บ้านต่อไป ส่วนคนแฝดพี่พอเสียชีวิตปุ๊บก็จะกลายมาเป็นผีเสื้อสีแดงค่ะ แล้วก็คอยปกป้องหมู่บ้านต่อไป พิธีกรรมนี้ก็จะไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะคะ คือมันจะเกิดมาจากตรงที่ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะ เขาสังเกตเห็นอยู่ว่ามันจะมีเด็กแฝดอยู่ในบ้านของหมู่บ้านพวกเขาเยอะมาก แล้วพวกเขาก็มีความเชื่อค่ะว่าวิญญาณเด็กแฝดนั้นน่ะจริงๆมันเป็นวิญญาณดวงเดียวกันเพียงแต่มันแยกออกมาเป็น2ดวง เขาก็เลยต้องทำพิธีนี้ค่ะ เพื่อให้วิญญาณน่ะมันกลับมารวมกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ทำให้หมู่บ้านน่ะสงบสุข เด็กแฝดส่วนใหญ่ที่ถูกบูชายัญก็จะเป็นเด็กผู้หญิงอายุราวๆประมาณสัก15 ปีได้ค่ะ แต่ถ้าปีไหนมันไม่มีเด็กผู้หญิงนะคะ เขาก็ใช้ผู้ชายแทนได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็โชคดีหน่อยแล้วกันนะคะ ที่ว่า10 ปีค่ะ เขาจัดขึ้นครั้งนึงเท่านั้น ก็ในพิธีกรรมนี้นะคะ ก็จะจัดขึ้นมาต่อไปเรื่อยๆค่ะ มันไม่มีปัญหาอะไรนะคะ จนกระทั่งคู่แฝดของคู่ที่มีชื่อว่ายาเอะกับซาเอะค่ะ บังเอิญว่าคู่นี้เขาดันรักกันดี แล้วก็ไม่อยากจะพลัดพรากจากกันนะคะ อิซึกิที่เป็นเพื่อนของทั้งสองคนนี้ค่ะ แต่แฝดของเขาอะค่ะเสียชีวิตไปแล้วจากการทำพิธีที่ผิดพลาด เขาก็เลยตัดสินใจที่จะช่วยให้สองพี่น้องคู่นี้ค่ะเขาหนีไป เพราะว่าไม่อยากให้เจอชะตากรรมเดียวกันนะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จอะค่ะ ซาเอะถูกจับไปประกอบพิธีกรรม ส่วนยาเอะก็รอด แต่สุดท้ายพิธีกรรมมันก็ล้มเหลวอยู่ดีนะคะ และหมู่บ้านก็ตกอยู่ในความมืดไปนับตั้งแต่นั้นมาค่ะ ซาเอะที่เสียชีวิตไปนะคะ เขาก็กลายมาเป็นวิญญาณร้ายค่ะ กับนักท่องเที่ยวอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเซอิจิโร่นะคะ ก็กลายมาเป็นคุซาบิอะค่ะ ได้ออกอาละวาดแล้วก็ทำลายแล้วก็สังหารทุกคนในหมู่บ้านจนหมด ทำให้วิญญาณมากมายค่ะ ติดอยู่ในนั้น รวมไปถึงพวกเขาเองก็ได้สังหารคนนอกที่เข้ามาในที่แห่งนี้อีกด้วยนะคะ ถ้าใครถามว่าทำไมซาเอะถึงพลาดท่าโดนจับกลับไปได้คนเดียวนะคะ ก็คือซาเอะเขาเผลอวิ่งพลาดอะค่ะจนเผลอตกเขาไป ชาวบ้านเขาก็เลยจับมาได้ค่ะ และจริงๆตอนแรกซาเอะที่โดนจับกลับไปนะคะเขาก็มีความเชื่อมั่นนะคะว่ายาเอะจะกลับมา แต่สุดท้ายยาเอะก็ไม่กลับมา ก็เลยโดนจับฆ่าคนเดียวค่ะ ก็เลยทำพิธีไม่สำเร็จนะ เพราะว่าคนฆ่าค่ะมันไม่ใช่แฝดคนน้องของนานะ แต่คนที่ฆ่ามันเป็นผู้คนในหมู่บ้านแทน วิญญาณก็เลยมันไม่ได้รวมมาเป็นหนึ่งอะค่ะ มันก็เลยทำให้หมู่บ้านเนี้ยจบท้ายด้วยที่ว่าเจอวิกฤตไปในที่สุดนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเพียงแค่เนื้อเรื่องในอดีตนะคะ พอเวลามันผ่านไปนะคะ มันก็จะมีคู่แฝดคู่ใหม่อะค่ะที่มีนามว่ามิโอะแล้วก็มายุอะได้เข้ามาเล่นในป่าที่พวกเขาอะค่ะเคยชอบเข้ามาเล่นกันในตอนเด็ก เพราะว่าตอนเนี้ยไอป่าแห่งเนี้ยกำลังจะมีการสร้างเขื่อน มิโอะมันจะเป็นคนแฝดน้องนะคะ แต่ก็จะถูกเรียกว่าเป็นแฝดพี่อะค่ะ เพราะว่าในสมัยนั้นอะคนญี่ปุ่นเขาคิดว่าคนที่เกิดก่อนน่ะจะเป็นคนน้อง และคนที่เกิดหลังอะค่ะจะเป็นพี่ ในระหว่างที่พวกเขามากลับมาเล่นที่นี่อะค่ะ มิโอะก็จะเผลอนึกเรื่องราวในอดีตนะคะ ที่ตัวของมายุอะค่ะได้เผลอพลัดตกลงเขาไปจนได้รับบาดเจ็บที่ขาค่ะทำให้ตอนนี้ค่ะมายุเขาก็มีอาการบาดเจ็บที่ขาแล้วก็เดินกระเพกกระเพกอยู่นะ แต่ก็ยังเดินได้อะแต่พอคิดไปคิดมาค่ะ อยู่ๆมิโอะก็จะสังเกตเห็นนะคะว่ามายุอะได้เผลอเดินตามผีเสื้อสีแดงเข้าไปในป่าลึก พอมิโอะค่ะเขารีบตามเข้าไปอะค่ะ ทั้งคู่ก็ได้เผลอเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านที่หายสาบสูญไปแล้ว ซึ่งก็คือหมู่บ้านก่อนหน้านี้ที่เราได้พูดถึงอะค่ะ ก็คือหมู่บ้านที่มีชื่อว่ามินาคามินี่แหละค่ะ แล้วทั้งสองคนนะคะเขาก็ต้องหาวิธีออกจากที่นี่ไปด้วยกันนะคะ เนื้อเรื่องโดยรวมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครอยากรู้ตอนจบก็ลองไปเล่นดูหรือไม่ก็ดูคน cast เอาแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีฉากจบหลายแบบมากเลยอะค่ะ ในคลิปตัวบอก collab ของ Fatal Frame 2 นะคะ สิ่งที่ปรากฏหลักๆก็จะเป็นฉากค่ะที่อยู่ในเรื่องนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปอะค่ะ มันก็จะแสดงให้เราเห็นถึงตัวของเกอิชาแล้วก็ซาเอะค่ะที่หันหน้าเข้าหากัน มันก็เลยอาจจะบอกเป็นนัยๆก็ได้นะคะว่า skin นี้คุณแม่มิชิโกะอาจจะได้เป็นของซาเอะที่สิงมายุอยู่แน่นอนค่ะ แบบร่างปกติก็เป็นมายุนะคะ ส่วนร่างโจมตีปุ๊บก็เป็นซาเอะอาจจะเป็นยังไงก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าในเมื่อเราพูดถึงตัวร้ายหลักกันแล้ว และแฝดคนน้องไปแล้ว หรือถ้าไม่ถูกก็น่าจะเป็นคนพี่ เออช่างมันเถอะ แล้วแฝดคนพี่อย่างมิโอะล่ะ จะเป็นใครได้เนาะ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะคะว่าเราเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะเอาใครมาถือกล้องสู้กับผีดีนะ ถ้าพูดถูกก็ต้องถือกล้องสู้กับ hunter แต่คิดว่าก็มีอย่างต่ำสัก 2-3 คนมั้งที่มีโอกาสที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้วค่ะ ซึ่งคนแรกที่เราคิดเลยก็คือแพทริเซียนะคะ เพราะว่าตามที่ทุกคนเห็นนะคะใน COA 5 ค่ะ นางก็มี skin ที่ใช้กล้องถ่ายรูปเป็นอาวุธอยู่แล้วด้วยค่ะ ถึงมันจะเป็นแม่มดสู้กับผีก็เหอะนะ แต่ก็นับว่าเข้ากันได้อยู่แหละ ส่วนอีก2คนที่เราลงมานะคะ ที่เรานึกออกค่ะ ก็จะเป็นตัวของนักบวชหญิงหรือไม่ก็คือฟิโอนากิลแมนนะคะ กับ mechanic นะคะ หรือเทรซี่อะค่ะ อย่างน้อยๆก็มันก็พอจะทำเป็น skin ให้2คนนี้ได้อยู่แหละ เท่าที่เรารู้สึกอะนะ ส่วนของแม็กนี่ก็พิเศษได้เลยค่ะ คือเปลี่ยนไอจอยให้มันเป็นมายุได้นะ อย่างงั้นก็เจ๋งดีอะค่ะ แต่ถึงแม้ถ้าสมมุติมันไม่มีอ c เซสซอรี่ที่เป็นของ Mechanic หรือ Mechanic ไม่ได้ skin นี้นะคะ เราก็มีความมั่นใจอย่างหนึ่งค่ะ อย่างน้อยๆนะคะว่ามันจะต้องมีเครื่องประดับอะค่ะที่ใส่แล้วมันจะมีฝูงผีเสื้อสีแดงอะมาให้แม่มิชิโกะอย่างแน่นอนค่ะ มั่นใจแน่นอนว่าต้องมีอะคือไอตัวผีเสื้อสีแดงเนี้ยมันเป็น signature ของในเรื่องเลยนะคะ เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วด้วยค่ะว่า Crimson Butterfly นะ ก็เท่ากับว่ามันต้องมี Crimson Butterfly ของจริงสิถ้าพูดถูก เรื่อง skin นะคะ เราคิดว่าเราคง confirm ได้แน่นอนแล้วค่ะว่าคุณแม่มิชิโกะเขาต้องได้แน่นอน เพราะว่าเป็นคนญี่ปุ่น และที่สำคัญก็คือเขาเล่นโดยบอกใบ้มาขนาดนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ แต่ในส่วนของ skin มิโอะนั้นนะมันจะมาด้วยไหม คิดว่าน่าจะต้องมาด้วยนะคะ เพราะว่านางเองก็เป็นตัวหลักในเรื่องนี้ค่ะ เพียงแต่จะเป็น skin ทองหรือเป็น skin ม่วงนั้นนะก็อีกเรื่องหนึ่งอะและดีไม่ดีมันอาจให้เราค่ะใช้กระดุมแดงซื้อได้อีกตามเคยด้วยนะ แต่ถ้าทำไมไม่ใช่สุ่มหรอ ก็ง่ายๆเลยนะคะ คือตัวหลักๆมีอย่างต่ำสักแค่2คู่แฝดหลักๆนี่แหละค่ะ ส่วนตัวร้ายก็จะมีเพียงแค่ซาเอะกับคุซาบินะ พอพูดถึงคุซาบินะ บางทีทางไอเดนเขาก็อาจจะเอามาเป็น hunter ด้วยก็ได้นะคะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครบ้างอะคะที่น่าจะเหมาะ อาจเป็น undead ก็ได้มั้งคะ ชาวบ้านบอก undead อีกแล้วเหรอท่าน ทำไงได้ก็รายนี้คิดไม่ออกเอา undead ไปก่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรากำลังนั่งคิดอยู่อย่างหนึ่งด้วยนะคะว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมคะที่เขาจะเอาด่านในเกม Fatal Frame Crimson Butterfly เนี่ยมาทำเป็นด่านเพิ่มให้กับตัวเกมอะค่ะ เหมือนกับในด่านนครที่ไม่เคยหลับไหลอะค่ะที่เป็นด่านของอาจารย์กุจิอิโตะอาจจะทำเป็นแบบชั้นๆเป็นเหมือนในถ้ำทองก็ได้นะคะ แบบด้านบนเป็นหมู่บ้านนะคะ พอลงไปชั้นถัดไปเรื่อยๆก็เป็นพวกด่านแท่นพิธี มีฝูงผีเสื้อสีแดงวิญญาณออกมาอาละวาดลอยไปลอยมา แล้วก็อาจจะให้ในหลุมนั้นนะคะ ถ้าสมมติเผลอมองลงไปอ่ะเกิดอาการติด stun ได้นี่ก็เจ๋งเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็ให้วิญญาณนะคะสามารถจับ hunter หรือไม่ก็ survivor ทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้ไปชั่วคราวก็น่าจะเจ๋งอยู่เหมือนกันนะคะ แบบใส่ลูกเล่นเข้าไปเหมือนในด่านถ้ำทองตอนแรกๆที่มันมีนะ แต่ตอนนี้ก็เสียดายอยู่เหมือนกันที่ซอมบี้แล้วก็มดพวกนั้นมันไปไหนก็ไม่รู้แล้วอะค่ะ สงสัยน่าจะโดนยาฆ่าแมลงทิ้งไปมั้งเนี่ยดูทรงส่วนตัวซอมบี้อะเหรอ ไอตัวลูกตานั่นน่าจะจัดการไปให้แล้วละมั้งนะ อย่าไปคิดอะไรมากแล้วกันนะ แต่เราคิดว่าถ้าทำได้ก็อยากจะให้ทางไอเดนอะเอาด่านใน Fatal Frame 2อะมาเป็นหนึ่งในด่านใหม่ด้วยเหมือนกันนะ มันจะได้ให้มีอะไรเล่นๆเพิ่มเติมอะค่ะ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดเนื้อหาในคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าคลิปเนี้ยเราทำขึ้นมาจากการวิเคราะห์แล้วก็การคาดเดาของเราเท่านั้นนะคะ มันไม่มีอะไรการันตีเลยค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมาหรือเดามาทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็นเรื่องจริงที่จะมาในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ โปรดฟังไว้หูไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ตามเดิมแล้วกันนะคะว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ค่ะก็รบกวนนะคะ ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาร้านรับ pre-order ชุดคอสเพลย์ตุ๊กตา figure standee เครื่องประดับ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันไม่มีอยู่ในไทยนะคะ ร้าน BaiMao Shop ก็ยินดีให้บริการนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตามเดิมค่ะไม่ต้องห่วง ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชมกันได้เลยก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.